วันนี้เราก็ได้นำเอา กีตาร์เบสมา ซ้อมเล่นด้วยนะครับ ที่แคมป์ของเรานะครับ ซึ่งกีตาร์เบสตัวนี้เราเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Paramount ยี่ห้อ Paramount นะครับ เป็นเบสสี่สาย นะครับ เป็นเบสสี่สาย เป็นเบสที่มีราคา หลักพันนะครับ ตอนนี้มือสองก็ แล้วแต่สภาพกับเสียงกับการปรับแต่ง อย่างตัวนี้ ก็ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็น แจ๊สเบสนะครับ นี่ลักษณะของแจ๊สเบสนะครับ ก็คือ นอกจาก body แล้วส่วนที่บ่งบอกก็คือตัวนี้ ตัวปิกอัพสองตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ จะมีตัวเดียว หรือสองตัว ถ้าเป็นคู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือทรง แจ๊สเบสเลยนะครับ แบบดั้งเดิมเลยทีเดียว ก็คือจะเป็นปิกอัพตัวนี้ single coil ยาวๆตัวนี้นะครับสองตัว นะครับ นี่คือแบบแจ๊สเบส ตัวนี้คือแจ๊สเบสนะครับ ก็จะมี volume แล้วก็โทนสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่ใส่สายตัวนี้จากการที่เราสังเกตดู ตัวนี้จะเป็น ได้รับการเปลี่ยนมานะครับ แล้วตัวนี้เป็นของเก่า ตัวนี้ก็ของเก่า นะครับ สภาพของเบสตัวนี้ ตอนที่ผมไปเลือก จะมีสองตัวนะครับ ในราคา เท่ากัน อีกตัวหนึ่งจะใหม่กว่านี้ นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมผมจึงเลือกตัวนี้นะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งคือเวลาเราเสียบ แจ็คเข้าตู้แอมเนี่ยครับ แล้วเปิดเสียง ตัวนี้ไม่มีเสียงจี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงจี่อ่าผมก็เลยเลือกอันนี้เหตุผลที่หนึ่ง ที่เลือกตัวนี้นะครับ ทั้งๆที่ อ่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่ตัวนั้นจะใหม่กว่านะครับ นั่นคือเหตุผลที่หนึ่ง คือเมื่อเสียบแจ็คเข้าไปแล้ว ไม่มีเสียงจี่นะครับผม สำหรับเบสตัวนี้ ไม่มีเสียงจี่นะครับ ในอันดับแรก ข้อที่สองสาเหตุที่ผมเลือกตัวนี้ ก็คือเรื่องของ touching การ setup touching ตัวนี้ touching ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นง่ายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ในความตั้งใจของผม ผมต้องการเบสที่ ราคา ไม่สูงนะครับ คือเพื่อที่จะต้องการนำมา ซ้อมอย่างนี้แหละครับ เมื่อเราออกมาแคมป์หรืออยู่ที่บ้าน เพราะว่าเบสผมนะก็ขายไป ขายไปแล้ว ไม่มีเบสเล่นนะครับ เบสที่มีอยู่ก็ ค่อนข้างที่จะพัง หรือว่าคอโก่งบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ก็เลยเมื่อวานนี้ คิดว่าอยากได้เบสใหม่ เบสมือสองนี่แหละครับ ก็เลยมาเจอตัวนี้ ไปเลือกดู อยู่ที่ร้านนะครับ มีหลายตัวอยู่ ที่ขอนแก่นเรานะครับ อยู่แถวหน้ามอภาคขอนแก่นนะครับ ผมได้มา เมื่อวานนี้ผมก็ไปเลือก ที่ราคา เท่ากันตัวนี้ก็มีสองตัว เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือหนึ่ง เมื่อเราเสียบแจ็คเข้าตู้แอม ไม่มีเสียงฮัม ไม่มีเสียงจี่ อ่า ถ้าเทียบกันนะครับ ข้อที่สอง ทัชชิ่ง เวลาเราเล่น ผมรู้สึกว่า ตัวนี้จะเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขาก็ดีนะครับ เขาก็บอกว่า เอาเอาตัวไหนก็ได้ แต่ว่าก็ตั้งได้หรือว่าซ่อมได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่า เออ คงจะ ไม่ไม่ไม่อยากเสียเวลา ตัวไหนมันโอเคกว่าก็เอาตัวนั้นเลยนะครับ อ่า อันนี้แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งที่ราคาขยับขึ้นไป แพงกว่านี้ ก็ เสียงผมว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่อาจจะต่างกันที่ยี่ห้อ ผมก็จำไม่ได้ละครับว่ายี่ห้ออะไร แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง แพงขึ้นไปอีก แต่ก็อยู่ในหลักพันเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ เสียงเสียงดีครับ แต่ว่าทัชชิ่งก็ผมว่าสูสีกับตัวนี้ เสียงเบสจะหนากว่าตัวนี้ นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแจ๊สเบสเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าที่เราเลือกตัวนี้จะจะดีที่สุด จะเสียงดีที่สุดนะครับ แต่ว่าผมมองว่า หนึ่ง มันเสียบแจ็คตัวนี้แล้วมันไม่ไม่ไม่จี่มันไม่ฮัม สองเวลาเล่น ทัชชิ่งตัวนี้จะ โอเคนะครับ ซึ่งเบสตัวนี้ก็ ถ้าถ้าพูดถึงจริงๆก็จะเก่ากว่านะครับ ดูจากลูกบิดดูจากอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ดีอีกอย่างหนึ่งเบสเก่าเนี่ยครับ ผมก็มองว่า เออ ไม่รู้สิ ผมคิดว่าไม้มันน่าจะ แห้งกว่าเบสใหม่ หรือเบสที่ อายุยังไม่มากนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ถ้าไม้มันแห้งกว่าโอกาสที่ คอจะโก่งหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะยากกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น คิดว่านะครับ ความคิดของผมไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเอาข้างหลังให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ยังมองเห็น การต่อไม้อยู่นะครับ มองเห็นอยู่ อันนี้ผมเขียนใส่เองนะว่าซื้อมาวันไหน นี่ครับ ลักษณะลูกบิดก็เก่าแล้วนะครับ ส่วนกล่องนี่ไม่เกี่ยวนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องเก่าของผมแล้วล่ะ เป็นกล่องใส่คีย์บอร์ด นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องสำหรับใส่คีย์บอร์ด เอ็ม วัน คีย์บอร์ด เอ็ม วัน ก็ขายไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าเอากล่องไว้ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะ มีการซ้อมเล่นด้วยนะครับ